สวัสดีจ้ะพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวกันจ้ะ วันนี้แม่น้อยจะทำอะไร แม่น้อยจะเฮ็ดลาบเด้อค่ะเด้อ ลาบอีหยังมาเบิ่งกัน ลาบบักมี่ค่ะ ลาบบักมี่ใส่ปลาทูตอนนี้กำลังต้มบักมี่ ใส่น้ำปลาแดกลงไปจักหน่อย นะคะ ใส่บักมี่กระป๋องหรือว่าขนุนนั่นแหละจ้ะ ภาษาไทยเรียกขนุน ภาษาอีสานเอิ้นบักมี่นะจ๊ะ ต้มน้ำปลาร้าไปก่อน เดี๋ยวแม่น้อยจะเตรียมเครื่องก่อนนะจ๊ะ สักเอาละจ้ะ หลังจากต้มแล้วเฮากะ เอาน้ำออกนะคะ ทำการขยี้นะคะ หรือบี้บี้มันค่ะ ยี่ยี่นะคะ ยี่ยี่ ยี่ยี่ขนุนนิดหน่อย ให้มันแตกๆออกจากกันเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวแม่น้อยขอยี่แป๊บ เอาละจ้ะ หลังจากยีเสร็จแล้วเราก็จะทำขั้นตอนต่อไป กระทะมา ตั้ง ใส่น้ำมันลงไป เปิดไฟ ทอดพริกแห้งก่อนค่ะ ทอดพริกแห้งให้กรอบ แล้วก็พักขึ้นไว้นะคะ เอาปลาทูที่เฮา ทำเป็นชิ้นๆไว้นะคะ ลงมาผัด ให้มันหอมก่อนค่ะเฮาสิใส่ลาบเลยมันก็ได้อยู่ถ้าเป็นปลาทูทอดหรือปลาทูนึ่งแต่มันจะบ่แซ่บค่ะ มันจะบ่หอม เราต้องมาผัดน้ำมันจักหน้อยนะคะ ขั่วน้ำมันหน่อยนึงเพื่อความแซ่บและความหอมนะคะ ก้าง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  จับปานว่าสิบ่ฮ้อนเนาะ ปลาทูสิบ่บิสิบ่ตำนะคะเขาจะทำเป็นชิ้นๆเวลาเขากินเนี่ยมันสิแซ่บค่ะ มันจะน่ากินกว่านะจ๊ะผัดปลาทูให้หอมสักครู่ เอาละจ้ะปลาทูเริ่มหอมเหลืองใส่พริกป่นลงไปค่ะ เผ็ดน้อยเผ็ดมากอยู่ที่เรากินนะคะ พี่น้อง ปิดไฟค่ะ <coughs> ปิดไฟนะจ๊ะ ปิดไฟใส่ก่อน เทลงในหม้อเลยจ้ะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะลาบกันนะคะ มาขยับมาใส่ผงนัวจ้ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย น้ำมะนาวบีบลงไปจ้ะ ความเปรี้ยวอยู่ที่เราชื่นชอบนะคะ เมนูนี้ต้องเผ็ดเปรี้ยวเค็มถึงจะแซ่บกินกับข้าว ยิ่งเป็นข้าวเหนียวยิ่งเข้ากันอย่างแรง ขออภัยพี่น้อง บักนาวเกือบลูกนะคะใส่ลงไปแค่นี้ก่อน กินก่อนแล้วค่อยเติมใหม่ เฮ็ดกับข้าวให้ใจห่อนค่ะ อย่าลืมว่าในขนุนเฮามีน้ำปลาร้าแล้วดังนั้นเฮาก็จะใส่น้ำปลาลงไปหน่อยเดียว คนค่ะ คนให้เข้ากันก่อน ชิม เปรี้ยวได้ เค็มได้ ใส่ หอมแดง ใบมะกรูดต้นหอมนะคะ แม่น้อยจะเติมพริก ป่นลงอีกนิดนึงรู้สึกว่าเผ็ดอ่อนไปแต่มันก็มีพริกทอดอยู่ดอกจ้ะแต่ว่าถ้ามันบ่เผ็ดมันจะบ่แซ่บนะ เอาความนัวปลาร้าอีกจักหน่อยนึงสิ เพื่อกินกับข้าวเพื่อกินกับผักถ้ากินธรรมดามันก็พอดีแล้วล่ะค่ะซั่น โอเค คลุกเคล้าให้เข้ากัน จะแซ่บบ่จ๊ะพี่น้องเฮาสิมีพริกทอดกินกับเด้อจ้ะเด้อ อันนี้แม่น้อยใส่ปลาทูตัวครึ่งนะคะตัวน้อยตัวครึ่ง ขนุนหนึ่งกระป๋อง ขาดไม่ได้ข้าวคั่วใหม่ๆหอมๆนะจ๊ะ อันนี้ก็ข้าวคั่วซื้อละจ้ะ เอาละเดี๋ยวจะตักใส่จานให้ดูเสร็จแล้วเรียบร้อย ลาบขนุนใส่ปลาทูเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมาเด้อจ้ะเด้อเสร็จแล้วก็สิกินได้บาดนี้ มาเด้อจ้ะลงมือลงไม้นำกันเด้อจ้ะเอาให้เบิ่งภาพ360องศา ว่าเป็นตาเฮ็ด น่ากินและจะน่าทำตามแม่ไหย่น้อยไหมอ้าวลองเบิ่งเด้อพี่น้องบ่ลองบ่ฮู้เด้เดี๋ยวสิว่าแม่ไหย่น้อยตัว ไปแล้วพี่น้องสิไล่ตาหิวข้าวแล้วจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ